สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาพาน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอ อน้องข้าวหอมจะพามา
เก็บ
พาน้องข้าวหอมมาเก็บสีหวดสีหวด ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรบ้าน บ้านเจ๊ตุ่มเรียกว่าสีหวด ภาษาอีสานก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร บ้านเจ๊ตุ่มก็เรียกว่าสีหวดเดี๋ยวพาเก็บสีหวดนะพี่น้อง โอ้ไอเนี่ย อันนี้ก็สุกแล้วเนี่ย โอ้ยสีหวดโอ้ยดูพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูเด้อนั่นนั่น
สีม่วงกินได้ใช่ไหมป้าตุ่ม
เออสีม่วงนี่แหละมันสุกสีม่วงนี่คือสุกแล้ว สุกมากด้วย เนี่ยเราทำไมจะเอาถึงเราทำไมจะเอาได้ โอ้ยมดแดงอีกต่างหาก เดี๋ยวเดี๋ยวมาฝั่งนี้มีไหม ไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้นมันไม่ดกมันกิ่งนี้เลยกิ่งนี้ดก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 
ไม่ดกมาก
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันค่ะพี่น้อง <laughs> พาน้องข้าวหอมมาเก็บสีหวดพาเด็กเทพ พาเด็กเทพมาเก็บสีหวดเด็กเทพปิดเทอม ปิดเทอมมาอยู่บ้าน เด็กเทพปิดเทอมมาอยู่บ้าน <laughs> ก็เลยจะเลยพามาเก็บสีหวด
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โอ้โอ้
มะตูม
อืมนี่แหละเดี๋ยวให้ดูสีหวดอ่านี่น้องข้าวหอมเห็นไหมสีหวด
เห็นแล้ว
เออเอาโอเคเก็บนี่เขาก็หักกิ่งอย่างนี้
อ่า
ที่การเก็บนี่
อ่า
โอเคนี่คือสีหวด
แล้วแล้ว มันไม่มีน้ำเหรอ
<laughs> สีหวดไม่มีหนาม <laughs> โอ้มดแดงก็มีตัวเนี่ยจะได้มาสอยไข่มดแดงแล้วพี่น้อง
นี่ไงป้าตูม
ไหนไหนตำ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 ดูตำตำสิ
อุ้ย มันกินยังไง
อันนี้อันนี้มันสุกแล้วมันร่วงมันสุกแล้วมันก็จะร่วง
กินได้ทั้งลูกเลยไหมอ่ะ
โอ้ กินได้หมดแหละ
ไม่เหรอ
อืม
มีเม็ดด้วย
อ่ะ นี่พี่น้อง เยอะเลยเยอะเลยสีหวด โอ้ยนี่มันสุกแล้วมันสุกมากแล้ว
มันสุกจนกินได้แล้ว
อืมมันสุกจนหล่นแล้ว อ่ะ นี่คือสีหวด สีหวด <laughs> โอ้ยนี่ไงอยู่ต่ำๆเราไม่เห็น
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวเพิ่งเก็บนะช่อนี้ดูก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย มี มีมดแดงด้วยอ่ะมีรังมดแดง
ช่อนี้ช่อนี้ถ่ายรูปก่อน ดูช่อนี้ช่อนี้อยู่ต่ำๆไม่เห็นไปดูช่อไกลๆ มาเก็บสีหวดกับน้องข้าวหอมค่ะ นี่อีกช่อหนึ่งโอ้ยดกมากดกมากดกมากดู เล็กๆเล็กๆเล็กๆดกมากเลยเล็กๆเนี่ย เห็นกันไหมเอ่ย น่าจะเห็นกันอยู่ด้วยเนาะ เห็นไหมล่ะ น้องข้าวหอมเห็นไหม ช่อเล็กๆช่อเล็กๆดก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 
ได้แล้วป้าตูมได้อีกรังนึงแล้ว
นี่ค่ะ โอ้โหมดแดงก็เยอะ
ใช่มดแดงเยอะมาก
เดี๋ยวสองช่อนี้อย่าเพิ่งเก็บนะเดี๋ยวทำคลิป ทำอีกคลิปคลิปหนึ่ง
โอ้ ย คุณป้าตูมรังมดแดงจะมาสอยไข่ได้แล้วเนี่ย
นี่พี่น้องดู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  เออมันมันไข่แก่หรือยังเดี๋ยวลุงหวินพามาสอยไข่มดแดง
วันนั้นหนูไปขอกับย่าได้น้อยมากเลย
นะ มีไหมอยู่บนดอน
คุณดอนมีค่ะ
นะ
มีแต่มีน้อย
มีน้อย
ใช่แต่รังใหญ่มากแต่มีน้อย
นะ เก็บซี่หวดค่ะ น้องข้าวหอมโอ้ร้อน
สีหัว หัวหัว
คงไม่ต้องเอาเยอะแล้วมั้งเอาไว้ให้ นกให้หนูให้ ไอ้นั่นมันกินมั่ง
บนต้นไงบนต้นเยอะๆอะที่เราเก็บไม่ถึงอะ
เออบนต้นมีเยอะเหรอเราเอาต่ำๆใช่ไหม
ใช่เอาแต่
เราเก็บได้เอาต่ำๆเอาไว้ให้นกให้หนูให้กาเป็ดให้ไก่มันกินมั่ง
ใช่เพราะว่า
ซี่หวดค่ะที่บ้านเรียกว่าซี่หวด ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร <laughs> มาเก็บกับน้องข้าวหอมค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ นี่ดูกิ่งเนี้ย เราจะให้ดูกิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้
ต้องกลับไปล้างก่อน
ดกมากเลยนะ อืม เอาเห็นไหมล่ะทำไมเจ๊ตุ่มไม่เห็นเลย กล้องอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ดกเป็นพุ่มเป็นพวงเลย
ใช่ดูสิ
องุ่นเมืองไทย <laughs> องุ่นองุ่น เหมือนพวงองุ่นเลยนะพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
ดกมากเลย
เฮ้ยประตู
ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามอ่ะเอาเอาหล่นละเอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ เก็บซี่หวดกันค่ะพี่น้อง ซี่หวดซี่หวดบ้านตัวเจ๊ตุ่มเรียกซี่หวดซี่หวด นี่ค่ะ ซี่หวดโอ้ยดูสวยมากนี่คือใบซี่หวด ต้นมันเล็กๆเป็นผลไม้ป่าค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ